สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
อันนี้เราอยู่ไหนเนี่ยทำอะไรทำ ปากบ่อแล้ว
งานทอยครับ
งานทอยพูดดังๆหน่อยวะ
ขุดมอง ขุดมองนั้นเอามาเทมองนี้
ไหนคุณตรงไหนของนู้น
มองนู้น
เอามาเทบองไหนครับ
เอามาเทมองนี้
<laughs> ช่วงนี้ มีแต่งานปากบ่อนะครับ รถสี่คันงานเล็กงานใหญ่รับหมดครับนี่แล้วก็ประมาณ หกสิบเที่ยว แล้วก็ทำชั่วโมงต่อครับไม่โค งานเร่งงานเดี๋ยว สะ ลูกรังนะข้างล่าง จะลูกรังเลยเมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งเจอลูกรังครับ กับเจ้า ดีซีร้อยยี่ครับ ทีมงานวัยรุ่นวุ่นวายครับ นี่เขากำลังขุดบ่อต่อ รถสี่คันครับ สนใจติดต่อได้ครับ ขุดสะสมที่ ราคากันเองครับ บริการดุจดังญาติมิตรแต่คิดเงินเหมือนเดิมครับผม กี่เที่ยวแล้วครับกี่เที่ยวแล้ว สี่สี่สี่เหรอโอ้ กี่เที่ยวแล้วครับกี่เที่ยวแล้ว
ยังไม่รับเชื่อเลยเนี่ย
เออ
มันหล่อนะสัส
รอเลยเนาะ
มองพี่เลย